สายคู่บิดเกลียว ทำด้วยทองแดงสองเส้น แต่ละเส้นมีจำนวนหุ้มพันกันเป็นเกลียวเพื่อป้องกันความรบกวนจากแม่เหล็กไฟฟ้า แบ่งเป็นสองประเภทคือ แบบไม่มีฉนวนโลหะหุ้ม ประกอบด้วยสี่คู่แปดเส้น เหมาะสำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่มีระยะห่างไม่เกิน 30 เมตร ราคาถูก ถูกรบกวนได้ง่าย ไม่ค่อยทนทาน สายคู่บิดเกลียวชนิดมีฉนวนหุ้ม ประกอบด้วยสายคู่บิดเกลียวสี่คู่แปดเส้น สายแต่ละเส้นมีฉนวนหุ้มเพื่อป้องกันการรบกวนจากภายนอก คุณภาพการใช้งานสูงกว่า UTP ราคาแพงกว่าสาย UTP ถูกรบกวนจากไฟฟ้าต่ำ สายโคแอกเชียล ใช้ในการส่งข้อมูลเส้นหนึ่งอยู่ตรงกลางอีกเส้นหนึ่ง เป็นสายดินระหว่างนำตัวสองเส้นนี้ มีฉนวนพลาสติก กั้นสายโคแอกเชียลแบบหนา จะส่งข้อมูลได้ไกลกว่าแบบบางแต่มีราคาแพงและติดตั้งยากกว่า ใยแก้วนำแสง ป้องกันสัญญาณรบกวนได้ดี ส่งข้อมูลระยะไกลได้ ปลอดภัยกว่าแบบอื่น ส่งข้อมูลได้รวดเร็ว ดาวเทียม การใช้ดาวเทียมสำหรับการส่งข้อมูลดิจิตอลก็เหมือนการส่งข้อมูลไมโครเวฟนั่นเอง ดาวเทียมจะต้องรับและส่งสัญญาณแบบสานตรง ดาวเทียมจะช่วยส่งสัญญาณในระยะไกล ซึ่งทำได้มากในลักษณะของการข้ามภูมิภาค ข้ามทวีป ซึ่งสัญญาณไมโครเวฟนั้นจะไม่สามารถทำได้เนื่องจากดาวเทียมนั้นจะมีฟุตพรินต์ สำหรับฟุตพรินต์ก็คือจำนวนพื้นผิวโลกที่ดาวเทียมหนึ่งครอบคลุมการส่งสัญญาณได้นั่นเอง ดาวเทียมแบบ GEO ดาวเทียมชนิดนี้จะเหมาะสำหรับการส่งสัญญาณโทรทัศน์ ดาวเทียมแบบโคจรระดับกลาง ดาวเทียมชนิดนี้ ในการโคจรโน้มเอียงไปยังเส้นศูนย์สูตร ดาวเทียมแบบระดับต่ำ ดาวเทียมชนิดนี้จำนวนมากสามารถครอบคลุมการส่งสัญญาณบนโลกให้ทั่วถึงได้ ข้อดี การส่งข้อมูลหรือการส่งสัญญาณดาวเทียมจะสามารถรับส่งข้อมูลได้รวดเร็ว สะดวกต่อการติดต่อสื่อสาร และสามารถส่งข้อมูลได้ระยะที่ไกล ข้อเสีย การส่งสัญญาณข้อมูลทางดาวเทียมก็คือ ระบบดาวเทียมนั้นคล้ายกับไมโครเวฟหรืออาจถูกกระทบโดยสภาพอากาศ คลื่นวิทยุที่กระจายออกจากสายอากาศจะเดินทางไปทุกทิศทางในทุกระนาบ การกระจายคลื่นนี้มีลักษณะการขยายตัวของพลังงานเป็นทรงกลม ถ้าพิจารณาในส่วนของพื้นที่แทนหน้าคลื่นจะเห็นได้ว่ามันพุ่งออกไปเรื่อยๆจากจุดกำเนิด และสามารถเขียนแนวทิศทางของการเดินคลื่นได้ด้วยเส้นตรงหรือเส้นรังสี เส้นรังสีที่ลากออกจากสายอากาศออกไปทำมุมระนาบแนวนอน มุมนี้เรียกว่ามุมแผ่คลื่น อาจจะมีค่าเป็นบวก หรืออาจจะมีค่าเป็นลบก็ได้ คลื่นวิทยุแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ คลื่นดิน กับคลื่นฟ้า พลังงานคลื่นวิทยุส่วนใหญ่จะเดินทางอยู่ใกล้ๆผิวโลก หรือเรียกว่าคลื่นดิน ซึ่งคลื่นนี้จะเดินไปตามส่วนโค้งของโลก คลื่นอีกส่วนจากสายอากาศ ด้วยมุมแผ่คลื่นเป็นค่าบวก จะเดินทางจากพื้นโลกพุ่งไปยังบรรยากาศจนถึงเพดานฟ้าและสะท้อนกลับมายังโลกนี้เรียกว่าคลื่นฟ้า คลื่นอินฟราเรดและคลื่นสั้น นิยมใช้สำหรับการสื่อสารระยะใกล้ คุณสมบัติของคลื่นคือ เดินทางเป็นแนวตรง ราคาถูก และง่ายดายต่อการใช้งาน แต่ไม่สามารถเดินทางผ่านวัตถุกีดขวางได้ เช่น รีโมทสำหรับควบคุมวิทยุ วิดีโอโทรทัศน์ เครื่องเล่นบังคับต่างๆ เป็นต้น สามารถใช้คลื่นอินฟราเรดเพื่อการสื่อสารในระบบเครือข่ายท้องถิ่นได้ดี เพราะคุณสมบัติของคลื่นไม่สามารถเดินทางผ่านสิ่งกีดขวางได้ การใช้ระบบเครือข่ายในห้องทำงานที่มีอุปกรณ์ใช้คลื่นอินฟราเรดรับส่งข้อมูลแบบหลายทิศทางติดตั้งอยู่ ทำให้สะดวกต่อการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์แบบพกพา ซึ่งใช้อุปกรณ์รับส่งด้วยคลื่นอินฟราเรดสามารถติดต่อกับระบบเครือข่ายของสำนักงานได้ และยังนำไปคุณสมบัติคลื่นอินฟราเรดไปใช้ในการจัดประชุม ทุกคนสามารถสื่อสารข้อมูลด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านอุปกรณ์สื่อสารอินฟราเรดโดยไม่ต้องเสียเวลาในการวาง สายการเชื่อมต่อระบบในห้องประชุม สัญญาณแสงเลเซอร์ เป็นระบบการสื่อสารแบบทางเดียว ผู้รับและผู้ส่งสัญญาณข้อมูลจึงต้องมีอุปกรณ์ทั้งรับและส่งด้วย จึงจะสามารถสื่อสารได้สองทาง การส่งข้อมูลด้วยเลเซอร์นั้นมีราคาถูก และช่วงความกว้างสัญญาณสูงมาก เมื่อเทียบกับการใช้ไมโครเวฟ ลำแสงเลเซอร์มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเพียง 1 มิลลิเมตร อุปกรณ์รับสัญญาณมีขนาดโตกว่าเพียงเล็กน้อย การติดตั้งอุปกรณ์รับส่งสัญญาณ ต้องเป็นผู้ที่มีความละเอียด ข้อเสียของลำแสงเลเซอร์คือ ไม่สามารถส่องผ่านสายฝนหรือหมอกหนาๆได้ รวมทั้งคลื่นความร้อนจากไอแดดทำให้เลเซอร์เกิดการหักเหได้ เช่นการส่งสัญญาณเลเซอร์ระหว่างอาคารเป็นต้น โมเด็ม เป็นฮาร์ดแวร์ที่ทำหน้าที่แปลงสัญญาณอนาล็อกให้เป็นสัญญาณดิจิตอล กระบวนการที่โมเด็มแปลงสัญญาณดิจิตอลให้เป็นสัญญาณอนาล็อกเรียกว่า มอดูเลชัน ที่แปลงสัญญาณอนาล็อกให้เป็นสัญญาณดิจิตอลเรียกว่า ดีมอดูเลชัน เกตเวย์ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างหนึ่งที่ช่วยในการสื่อสารข้อมูลคอมพิวเตอร์ หน้าที่หลักคือช่วยให้เครือข่ายคอมพิวเตอร์สองเครือข่ายหรือมากกว่า ซึ่งมีลักษณะไม่เหมือนกันสามารถติดต่อสื่อสารกันได้เหมือนเป็นเครือข่ายเดียวกัน เราเตอร์ เราเตอร์เป็นข้อมูลในระบบเครือข่ายที่ทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมโยง ให้เครือข่ายที่มีขนาดหรือมาตรฐานในการส่งข้อมูลต่างกัน สามารถติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้ บริดจ์ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อแลนเข้าด้วยกัน ทำให้สามารถขยายขอบเขตของแลนออกไปได้เรื่อยๆ โดยที่มีประสิทธิภาพรวมของระบบไม่ลดลงมากนัก รีพีทเตอร์ เป็นเครื่องทบทวนสัญญาณข้อมูลในการส่งสัญญาณในระยะไกลๆ สำหรับสัญญาณอนาล็อกจะมีการขยายข้อมูลที่เริ่มเบาบางลงเนื่องจากระยะทาง และสำหรับสัญญาณดิจิตัล จะมีการทบทวนสัญญาณเพื่อป้องกันการขาดหายของสัญญาณเนื่องจากการส่งระยะทางไกลๆ ฮับ เป็นอุปกรณ์ศูนย์กลางที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์หรือคอมพิวเตอร์อื่นๆเข้าด้วยกัน